สวัสดีจ้าบัดพี่น้องปองไปนะคนน้องผึ้งนัวนะคะเมื่อนี้มา เดินทางกลับมาหอดบ้านแล้วพี่น้องค่ะเพราะไปจัดบ้านจัดหยังเนาะ จัดบ้านจัดซอง นะครับพี่น้องค่ะก็เลยกลับมาขนของเพิ่มแล้วมารออิมมี่อยู่บ้านนะคะจะได้ไปพร้อมกันเลยนะครับอันนี้ค่อยเผาไว้เผาแก๊สพี่น้องค่อยบ่มีทาน เผาอย่างก็เข้าอย่างเธอ บักลีนไหม <coughs> ข่อยจะก้อยมืออื่นข่อยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดมันหล่ะเป็นตักแบบว่า พอสิลองกินเบิ่งนะคะโอ้โอ้หมออย่างเนาะบัดนี้ หมอยานาง นะคะขอยจะลองอันเผาแล้วก็ขอยสิลองก้อยเบิ่งมื้ออื่นข่อยเห็นเขาเจ้าก้อยไปตาแซ่บพี่น้องนี่ นะครับเบิ่งเบิ่ง เผาไว้ อันนี้ข่อยหั่นไปแล้วนะคะมื้ออื่นก้อยก้อยคือก้อย ธรรมดาก้อยทั่วไปคือก้อยหอยก้อยปลาก้อยอย่างธรรมดาเฮานี่แหละพี่น้องอันนี้ ตัวก้อยบ่หลายดอกก้อยทั้งอันนิดสองอัน บ่เคยกินอาจจะขมนิดๆแต่ว่ามักขมอยู่เด้อข่อยมักกินขมจ่วยๆอยู่ หมูหมากาไก่ เผาไว้เผาแล้วก็แช่น้ำพี่น้องเผาแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ขูดออกอันนี้มันดำๆเนี่ยขูดออกถ้าบ่เผาดำๆมันก็สิ บ่สุกแล้วมันสิเป็นขมๆมันสิเป็นบ่นุ่มนะต้องเผาแบบ ให้ขมๆนุ่มๆดำๆแล้วก็ไปขูดออกมันก็จะเป็นสีเขียวอ่องต่องนะคะ ยังคนจะกินตำหุ่งแป๊ะไตโอ๊ตเอาโซเดียมลดน้ำหนัก นะคะมึงหมาอีกแบบนี้ ขั้นเขียวมันให้อีกสิให้อีกหน่อยสิอะไรนี่ ไปเต็งอะไรมาเนี่ย หมายังเมื่อกี้หายได้สูโอ้ยขี้หายจังเลย ขอตีน ขอตีนะ ขั้นเขียวมันขอ กูขอตีเนี่ย ขั้นเขียว อะไรนะก็เป็นอะไรนะ เป็นยังไม่เลยนะเฮ้ยเป็นกระลือกระลืออยู่นั่น โอ้ยสกปรกขนาด สกปรกไม่อยากเล่นด้วยนะโอลาฟเนี่ย นะคะแล้วก็กลับบ้านนะคะทุกคนค่ะกลับมาขน ของขนยังมาแหกแตกกระโปงโคกคึกหลายอย่างรถมาเอารถมอเตอร์ไซค์ด้วยพี่น้องค่ะมาขนมอเตอร์ไซค์สิได้ขนของเขา บ้านเพราะว่าไปเคลียร์บ้านแค่ยังแล้วตอนน้องพงออกมาทั้ง เจ้าของบ้านคุณยายคุณยังเพิ่นกันน่าจะ เฮ็ดยังให้มันเรียบร้อยนะคะก่อนที่จะเขาอีก 2-3 มื้อก็น่าจะเสร็จพอดี นะคะน่าจะเสร็จพอดีแล้วก็มากลับบ้านเธอนัดเยมี่วันไหนอ่ะ
ไอ้นัดว่า
กวันที่เก่าวันที่ 10วันท่านจะไปเนาะ
ก็ใกล้จะฮอดมื้อสอบพุ่นล่ะไปยังหลายมื้อ
มันบอก
สอบกลางเดือน
ใกล้ๆสีเข่าพอแล้วพี่น้องสิได้ไปเทื่อเดียวค้นของเข่า
ไปก็มีแนวเฮ็ดไปก่อนก็ได้
ถ้าซ่อม
กินข้าว 3 มื้ออยู่ซื่ออยู่ไปสอบก็มีแนวเฮ็ดอยู่
บริสอบน้ำผู้ใดดิ ไปเป็นคอนบอย <laughs> เผาไปเลยพี่น้อง นะคะบ่ทันได้อันเพิ่นคือว่าไปอยู่วงใดคือว่าบอกแน่ ว่าท่านบอกดอกค่ะอยากให้เขาเจ้ามาด่าซะก่อน เขาเจ้าเป็นโรคจิตข้อยก็มักข้อยเป็นก็เป็นโรคจิตคือกันข้อยต้องแฟ่ๆเด้ <laughs> นะคะนี่กำลังแบบลดน้ำหนักได้พี่น้องบ่ได้กินข้าวแลงเด้ กินแต่บักแก้วมังกรกับนมเปรี้ยวว่าหั่น มันสิสูบมันจะแบบคือคนสูบ กินน้ำก็ มีแห้ง เผาอันนี้ทิ้งไว้พี่น้องมือก็จะสิมาก้อย ก้อยสิเหมือนจะคำสองคำเท่านั้นล่ะบ่กินหลายดอก หรือว่ามันกินกับข้าวสวยบ่ได้ง่ายถ้ามันกินกับข้าวสวยได้ อะไรมันฉี่เหรอ มันบ่ได้ยอมฉันตั้งหม้อได้แล้วบ่หั่น ตู้ตะหมา
นี่ ดูจะมาเหี่ยง
ใครฉี่ หมาเหี่ยว แล้วพี่น้องกลับฮอดบ้านแล้วก็ยังบ่ได้อาบน้ำเลยขับรถมาตั้งแต่ พุ่นละบ้านพัก บ้านเช่า นะคะบ้านเช่าตั้งแต่ พุ่นจะไปอาบน้ำมาฮอดบ้านกลับมาเบิ่งหมามาออกกำลังกายพี่น้องออกกำลังกายมื้อนี้เพื่อที่จะลดน้ำหนักนะครับ ลดน้ำหนักให้เลย จัก60นะครับพี่น้องครับเพราะน้องเป็นคนบ่สูงนะครับน้องเป็นคนโดยพื้นเพเป็นคนตัวน้อยบัดทีนี้เวลาเราอ้วนมันจะตัน มันจะที่ทุกคนหลายๆคนเห็นอยู่บนเวทีหรือว่าผ่านอะไรหลายๆอย่างบางคนถ้าเห็นตัวจริงน้องผึ้งจะบ่ได้ใหญ่ถึงขนาดต้องขึ้นในรูปเด้ ในรูปน้องผึ้งจะเปดออกหลายกว่าตัวจริงนะพี่น้องแต่ด้วยความที่ว่าเราเป็น คนตัวเตี้ยเนาะมันก็ไม่ค่อย อันนั้นปานใดก็ต้องลดน้ำหนักพี่น้องครับควบคุมน้ำหนักตอนนี้ก็สิเปิดวงกันน่าจะได้อยู่มัน พอดีอยู่น่าจะลงได้อยู่ตอนนี้ก็คือ ลงเรื่อยๆนะคะแต่มันลงทีละนิดละนิดละนิดถ้าบัดกินข้าวคาบนึงขึ้นมาละ8 โลสิกับบ่ไหวนะคะ นี่นะคะก็คือ จะว่าให้ฟังแหละพี่น้องบ้านต้องเพิ่งกลับมาขนของเขาบ้านนะคะบ้านที่ เพราะว่าผู้ใดจะเศร้าให้แล้วถ้าจะเศร้าเองสินะคอยจะเศร้าเองสิพี่น้องเขาก็ต้อง เขาไปอยู่เนาะ เพื่อที่จะทำงานนะคะทุกคนต้องเดินหน้านะคะทุกคนไม่มีผู้ใดบ่มีเป็นบ่ามันยังถอยหลังดอก อยากถ้าอยู่กับพี่เลยกะต้องเดินไปถึงแม้จะเป็นก้าวเล็กๆก้าวเล็กๆค่อยๆตอดค่อยๆหมุนไปมันกะฮอดจุดหมายคือกันพี่น้องคะบ่ว่าจะ ล้มลุกคลุกคลานพี่น้องเหยียบขี้แน่อุปสรรคแน่นะคะแต่ขอลองขออย่าแบบแค่อย่าหยุดเดิน กับพ่อพี่น้องคะค่อย หมุนค่อยๆตอดค่อยๆอันนั้นไปมันก็ถึงเหมือนกัน นะคะ ของกับบริคนคือมาพี่น้องสู้เสือกับคนไปแล้ว กลับมารอบนี้ก็คือจะซักผงซักผ้าเอาผ้าห่มเอาอะไรไปเผื่อด้วยเอาท็อปเปอร์เอายังไปนั่ม นะคะ มีหยังหลายอย่างที่ต้องเอาไป รถมอเตอร์ไซค์นะคะ คือต้องเอาไปใส่ในการขับรถเข้าไปซ้อม เพราะว่าบ่อยากขับรถยนต์ บ้านประตู คือทางเข้ามันไม่ค่อยกว้างนะคะ รถเฮามันรถคันใหญ่บักคักเลย มันก็ออกยาก มันก็ต้องถอยเข้าถอยออกกลางคืนซี้เนาะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นก็แถวนั้นผู้เฒ่าพี่น้องคะ โดยรวมก็คือ ผู้เฒ่าผู้แก่ข้างบ้านคือแบบฟีลบ้านเฮาเลย บ้านนอกบ้านนาคือเฮาเลย นิสัยดีน่ารักบักคักเลยนะคะ อยากได้หยัง อยากนั่นนี่นู่น คือน้องผึ้งไปบ่มีผ้าห่ม น้องผึ้งก็ขับรถไปซื้อจั่งซี้ ลาวก็เห็น ลาวก็บอกว่า อัน อิหยังก็ล่ะ เอาของแม่ เอายายบ่ เอาแม่ยายมีอยู่เด้หมอนกับผ้าห่มซี้ เกรงใจพี่น้อง จะเข้าไปเช่าบ้านเพิ่น เพิ่นก็เทิงเมี้ยนอันนี้ เพิ่นปลูกผักปลูกอันนั้นไปแบบ เออ น่ารักนิสัยดีบักคักเลย เพิ่นก็ฝาก แล้วยายเบิ่งให้ ถ้าไปลำไปหั้นไปนี่ ยายก็สิเป็นคนดูแลบ้านให้จั่งซี้ พี่น้องก็ดีดี น้องผึ้งแบบมักฟีลแบบนี้ เนื่องจากว่าเฮาแบบอยู่กับยายกันหยังจั่งซี้เนาะ ฟีลแบบยายหลานจั่งซี้พี่น้อง แล้วก็มีเพื่อนสาว คือจั่งว่าฟังนั้นมีเพื่อนสาว ไปฮอดพู้นก็ได้เสี่ยวพี่น้อง นางสวยบักคักเลยนะคะ นางสวย นางอายุส่ำกัน 26 27 นี่ ส่ำกันน้องผึ้งนี่แหละนะคะ น่ารัก ก็คือได้หมู่กินแอลกอฮอล์แล้วนะคะ แต่เพิ่นก็จะเข้าซ้อมเข้าหยังซี้อยู่ พี่น้อง เขามาขนของ ก็ลืม ข้อยก็ลืมบอกเขาเจ้าซะว่า ไปกัดข่อยในผึ้งน้อยแล้วอย่าลืมมากัดข่อยในผึ้งนัวเด้พี่น้อง ต้องให้เพิ่นมาเบิ่งผึ้งนัวพร้อม ดูผึ้งนัวด้วยนะ สองช่องนี่ก็คือจะมีแบบช่องเว้าพื้นคือกันซี้นะ เดี๋ยวต้องเบิ่งเข้าบ้านพักรอบนี้นะ เพิ่นจะถ่ายคลิปบรรยากาศการซ้อม การหั่นนี่นู่นให้นะคะ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ซ้อมแบบเป็นจริงเป็นจังนะคะ ยังมีกิจลักษณะเพิ่นยังเป็นงานอยู่นะคะ ยังมีงานบ้างหลงเหลืออยู่จั่งซี้ เพิ่นก็เลยบ่ทันได้พากันเรียกซ้อมแบบจริงจัง คือจั่งวงอื่นเด้ เดี๋ยวก็สิได้เข้าไปรอบนี้ก็คือน่าจะได้ซ้อมได้หยังกันแล้วล่ะพี่น้องค่ะ รอเอมี่มาก็จะเข้าบ้านพักพร้อมกันนะคะ เข้าพร้อมกันพี่น้อง ตอนนี้มาขนของขนหยัง ไกเบิ่งก็คือโอเคนะคะ โดยรวมทุกคนอยู่เป็นครอบครัวเอื้อยน้องนะคะ คือจั่งเฮา น้องผึ้งบ่อยากอยู่กับผู้อื่น เพราะน้องผึ้งเป็นประสาท บ่แม่นหยังเด้ บัดหากินเหล้าแล้วเสียงดังนะคะ ก็ไปกินอยู่บ้าน เพราะว่าอยู่บ้านข้างบ้านพี่น้อง ข้างบ้าน ที่เหล้าคือกัน ข้อยก็เลยประทับใจนะคะ คุณป้าก็เลือกบ้านให้ดีๆ นะคะ พี่น้องค่ะ หาบ้านแบบเลิศมากนะคะ บ้านหลังใหญ่ มีบริเวณประกอบอาหารแบบส่ำเดิ่นวัดนี่แหละ ปลูกต้นไม้สามารถเอากระทงกระถางพวกดีๆ เข้าไปปลูก คือปลูกผักปลูกหยังได้ บ่ต้องห่วงว่าจะบ่มีคนเบิ่งนะคะ คุณยายดูบ้านให้ เพราะบ้านยายเพิ่นเป็นเจ้าของตรงข้ามกันเลย เพิ่นก็ดูแลนะคะ ได้ยายรดน้ำว่านั่นนี่นู่นให้ สิก็ดีใจพี่น้องค่ะ เพิ่นน่ารักบักคักเลย รู้สึกว่าประทับใจว่า ยายหน่อยกะ มีคนน่ารักอยู่ใกล้ เขารอบข้างรอบเอวเฮานะ น้องผึ้งจะเว้า แล้วน้องผึ้งก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ว่าจะเป็นจังใดนะคะ เข้าไปในฐานะหยัง เข้าไปน้องผึ้งก็เพื่อเป็นแดนเซอร์มาก่อนนะ น้องผึ้งเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างนะคะ เล่นตลกก็ได้ เป็นนักร้องก็ได้ เป็นเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างนะคะ ก็คือบ่ได้เกี่ยงนะคะ แต่ว่าขอแค่ไปแต่มันบ่เมื่อยแบบคักไปล้มแปะตายสิก็พอพี่น้อง กับมีความสุขในการทำงานนะคะ แค่น้องผึ้งได้ทำงานแล้วก็เต็มที่กับงาน น้องผึ้งก็เพียงพอใจแล้วนะคะ เขาบ่ได้ใส่เส้นใส่สายเขาเด้อค่ะ เพราะไปบ่มีผู้ใดฮู้จักข่อยนะครับ ไปในนามแบบเจ้าของไปคาลาดไปซื่อๆ นี่นะคะ บ่ได้ไปนำไปในหลักฮู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะ บ่ได้ไปในนามแบบฮู้จักเป็นวัยรุ่นศิลปินนำกันนะคะ เขาหาผู้เฒ่าไปเลย ก็บ่ได้ไปสมัครกับคนที่ฮู้จักเฮาจั่งซี้พี่น้องค่ะ เฮาก็นะคะ ก็ใส่ความสามารถแลกเขานะคะ บ่ว่าจะไปเป็นหยังก็ให้ติดตามกำลังใจเด้อพี่น้อง อาจจะไปเป็นคอนวอยก็ได้ อาจจะบ่ได้ไปเป็นหมอลำนะคะ อาจจะไปเป็นคนขับรถก็ได้ อาจจะไปเป็นหยังก็ได้นะคะ แต่ว่ากับภูมิใจนะคะ ได้ยืนด้วยขาเจ้าของก็พอแล้วพี่น้อง ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ น้ำขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะพี่น้องค่ะ ฮ้อนเอาไปแล่นมาเมื่อยนะคะ เดี๋ยวเจ้านายกับปืนสามารถกับสิมาหาคัดของค่ะ ยังว่าสิเอาชุดเอาหยังไปแน่ เคลียร์รองเท้าสั่งนั่นสั่งนี่นะคะ เดี๋ยวจะได้ดูชุด ได้สั่งชุดว่ามีงบจักบาท นั่นนี่นู่นเท่าใดนะคะ พี่น้องค่ะ เขาจะได้สั่งเนาะ เขายังบ่ฮู้ว่าจะได้ร้องเพลงหยัง เต้นเพลงหยัง หรือว่าเฮ็ดหยังเพลงไหนแต่แน่ๆ ก็สู้ต่อไปนะคะ ไปแล้วพี่น้องค่ะ